สวัสดีครับตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่หน้าศาลชลบุรีของเรานะครับครับพอดีว่ามีงานต้นไม้นะครับ ของประจำปีนะครับ คุณพ่อของซีก็ได้พาซีแล้วก็คุณแม่ของซีครับมาเดินช้อปปิ้งนะครับ โอ้มีของกินด้วยอาซีสวัสดีค่ะคุณลูกเร็ว <laughs> กินแล้วกินแล้ว สวัสดีค่ะโอ้โหดูอาซี อาซีกำลังเพิ่มพลังอยู่ นะครับเดี๋ยวเราเดินชมกันเลยนะครับว่าเห็นในงานมันมีอะไรบ้างเนาะ โอ้มีร้านของกินด้วย ของกิน อันนี้ร้านอะไรแม่ <laughs> ร้านอุปกรณ์ช่าง มีกล้วยไม้ด้วยแม่ โอ้โหดูแม่แม่ดูกล้วยไม้เนี่ย หลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีเลย โอ้โหนะครับ
มีต้นดอกคูณสีม่วงด้วยนะ
หืม คูณม่วงแคระ ร้านรองเท้าแม่ ร้านเสื้อผ้า ดูครับมีคนมาซื้อต้นไม้กันเยอะเลยครับเพราะว่า วันสุดท้ายครับวันนี้ครับ อ่ะป้า นี่มีร้าน กล้วยด้วย อาซีดูร้านกล้วยนี่ลูกนี่ ลูกมันเริ่มเลย นี่นี่เห็นไหมลูก โอ้แม่แม่ดูกล้วยอะไรเนี่ย ลูกใหญ่มาก
กล้วยอะไรก็ไม่รู้
โอ้แม่ ร้านผ้าไหมสวยมากเลย
แล้วมันรอ
ซื้ออะไรก็ไป
<laughs>
ของกินเพียบเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ขนมปังสิบบาท ขนมปังนุ่ม สิบบาท มีแคบหมูด้วย บัวสี โอ้โห ชวนชมสวยมากเลย โอ้เบลเลอร์เลย โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนของต้นไม้นะครับ โอ้โห มีกุหลาบด้วยอาซีดูดอกกุหลาบโลก โห นี่ดอกอะไรเนี่ย <laughs> ต้นไม้
หงเหิน
หลากหลายนานาพันธุ์ หวงหง
หงเหิน
หงโหน อือหือ
หรือว่าดอกดอกเข้าพรรษา
หงเหินนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินดู ให้ทั่วเลยครับวันนี้ โอ้ สวยงามมากเลยครับ ดูมีต้นไม้มีหอยด้วย หอยต้นไม้ <laughs> อืม คนซื้อ คนซื้อต้นไม้เพียบเลยแม่ โอ้โห ดูแม่แม่ดูมีต้นองุ่นด้วย นี่ดูดูดูนี่ เฮ้ย ของจริงของปลอมน่าซีไปดูสิ เฮ้ย มันของจริงของปลอมนะลูก อ๋อ องุ่น องุ่นเมืองร้อนสายพันธุ์ใหม่นะครับ อันนี้อะไรในโลกเนี่ย องุ่นเมืองร้อนสายพันธุ์ใหม่ สีเขียว โอ้ ของจริงครับ ไม่ใช่ของปลอมครับ โอ้ ของกินก็เยอะได้แม่ ของกินเพียบเลย หมูยอพริกไทยดำ อืม
เลยมันขึ้นมา เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง ให้มันโตหน่อยก็ได้มัน
คนเยอะมากเลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้แปลกๆกันนะครับ อืม ดูต้นไม้ สวยงามมากเลย มันคือต้นอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห พุทธพวงชมพู จำปีขาว
อันนี้ต้นอะไร
มันเยอะมากเลยอ่ะ อ่ะหิวน้ำหิวน้ำ เดินเหนื่อยแล้วต้องโอ้ต้องเพิ่มพลัง ไปไป
อ๋ออยากกินน้ำเปล่าเหรอลูก
โอ้ มีร้านของเล่นเนี่ยครับข้างหน้าครับข้างซ้ายมือ เดี๋ยวดูครับว่าอาซีเห็นอาซีจะทำยังไงนะครับ ร้านของเล่นนะครับมีร้านของเล่นด้วย เพียบเลย ของเล่น ของเด็กๆนะครับ ของคนโตเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะโตแล้ว ตัวอะไรลูก
เนี่ยจับ
ร้านของเล่นครับเพียบเลยของเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
ของเล่นเพียบเลย
ทรายเหรอทรายวิทยาศาสตร์
อืม ดูสิเขาสนุกมากเลยตอนนี้ครับ ของเยอะจัดไม่รู้จะมองอะไรดี ของเยอะเกิน
อ่าโอเคครับหลังจากที่เรานะครับเดินชม งานต้นไม้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะไปหาอะไรกินกันนะครับที่ลานหน้าศาลากลางกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินไปกันเลยนะครับ
เล็กร้อยสี่
แอปเปิลลูกใหญ่มากเลยอันนี้ส้มโชกุนใช่ไหมแม่ โหดูนะครับ ร้านขายของเล่นก็มี ของเล่นเพียบเลยป้าโอเคเดินไปต่อลูก ป้าเดินไปต่อเดินไปต่อ เดี๋ยวได้จับแขนลูกด้วยจับแขนด้วยลูกเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนโหคนเยอะมากเลยครับ อืม โอเคครับหลังจากที่เราเราไปเดินที่งานดอกไม้งานต้นไม้มานะครับเราก็มาแวะข้าง หน้าศาลครับที่ลานหน้าศาลของเรานะครับ ร้านหน้าศาลก็ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารทั่วไปนะครับหลากหลายครับ ก็จะเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็ คือของกินนะครับทั่วไปครับ โอ้โห เยอะมากครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณพ่อของอาซีครับก็ได้พาอาซีนะครับแล้วก็คุณแม่ของอาซีครับมาเที่ยวงานหน้าศาลของเรานะครับคืองานอะไรแม่งานต้นไม้ใช่ไหม
งานอะไรนะ
ใช่ไหมคืองานต้นไม
พรรณไม้งามอร่ามชลบุรี
้ อ่าโอเคนะครับก็หลังจากนั้นเราก็เดินเล่นกันสองรอบใช่ไหมลูก และเราก็มาที่ลานหน้าศาลของเราคือเรามากินข้าวกัน อิ่มมากไหมลูกหืม
อิ่มค่ะ
อ๋ออิ่มมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วทุกคนนะอะไรลูกสำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคนะครับสำหรับที่นี้ครับคุณพ่อของซีครับและอาซีแล้วก็คุณแม่ของซีครับอ่าก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อ อะไรลูก โอ้โหดูสิ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับดูซีกินเลยครับโอเคไม่เป็นไรครับอ่าโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ